ผสมแป้งครับ พลิกเลยนะครับ แบบหอม <laughs> เพื่อนเอาโกโก้เหมือนกันใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว ช็อกโกแลต เพื่อนเอาไส้ให้พี่เขาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน พรุ่งนี้ค่อยวิ่ง พรุ่งนี้ค่อยวิ่งได้ไหม
ได้
<laughs>
ตอนนี้กินก่อน
กินก่อนนะครับ ทานเนยเข้าไป เพื่อนใส่ไส้อะไรบ้าง
ใส่ ปวดพริกเผา แล้วก็ไข่ กินแบบ แปลก
ครับ น้องเฟิร์นแดกละเอียด
ช้าเนาะ
ผมมาเมื่อวานเอ้ยพี่ไม่ค่อยมาตรงนี้ใช่ไหม
เมื่อวานไม่ได้มา วันก่อนมาอยู่
แต่ว่ามาที่นี่บ่อยไหม
ก็มาขายจากตรงนั้นก็มาตรงนี้
โอ้ตรงที่ผมซื้อตรงนั้นใช่ไหมครับ อืม พี่เตาอันนี้ พี่ซื้อเท่าไหร่2,000
สั่งในเน็ตรวม5,000 กว่าบาท 5,400
5,000 กว่าบาท สองเตานี่ใช่ไหม5,000ทั้งแก๊สด้วยป่ะครับ อ๋อ
จะเตา
ผมไปดูเนี่ยมัน2,400 2,400อยู่แมคโคร ผม
บางที่ขายเหมือนกันบางที่อาจจะถูกกว่า
ครับ
2,200 2,300 2,500แล้วแต่
โอ้ พี่ไอ กี่นิ้วครับเตา
14
14 นิ้วนะครับ ไม่สิเปิดพี่ <laughs> พิซซ่าครับผมโอ้โห หอมอ่ะ
อืม
ของพี่เองครับ
มันแปลก
นี่เลยอ่ะ
บอกมา
พี่ ขายสูตรไหม สอนทำเอาไปขาย
อือฮึ
ของพี่อร่อยจริงนะผม
จะมาซื้อเหรอ
ไม่ผมจะติดเบอร์โทรไว้ข้างล่างถ้าใครอยากจะเรียนอ่ะ เอาไหม
อ่า อ่า
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ ค่าเรียนเท่าไหร่พี่คิดไว้อ่ะ
ยังไม่ได้คิดเลย
แต่ขายได้กี่เดือนแล้วครับ
ถึง3 เดือนแล้วยัง
3 เดือนนะครับ
ถึงไหม
อันนี้ใส่ซอสอะไรคะ
ใส่ซอส พริกครับ
ใส่เยอะเนาะ
อันนั้นเป็นพริกเผา หอมมากครับ เพื่อนใส่ไข่เหรอ
ใส่
ว้าว
มันเจอเปิดไข่ไม่เยอะ
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรพี่ไว้นะครับเผื่อใครอยากจะมาเรียนนะก็มาโทรคุยเอาเองแล้วกัน <laughs> ก็อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าอร่อยครับผมกินบ่อยอยู่ พี่คงกินไม่แพงหรอกมั้ง <laughs> ขายได้3 เดือนแล้วครับ ขั้นเทพแล้วล่ะ ถือว่าผ่านงานนี่ แป้งช็อคโกแลตครับ เปิดแล้วให้หน่อย
ใช่ไหม อันนี้ใส่ซอสอะไรคะ
เอาเป็นซอส มะไอซอสมะเขือเทศ
ตอนมา
มะเขือเทศอย่างเดียวเหรอ
กับซอสพริกกับพริกเผา มีอะไรบ้างคะ
ฮะ
พริกมะเขือมายองเนส
อ่าใส่เลยค่ะ
ใส่เลยเนาะ
สามอันเหรอ
ได้
โอ้น้องเฟิร์นนะครับ
ขโมยกินได้ไหมนะ
ชิมได้เลยครับเดี๋ยวจะเพิ่ง <laughs> เดี๋ยว แผ่นนี้เสร็จก่อนนะครับ
โอ้ยของเขาน่ากินนะ
น่ากินมากเลยครับ เสร็จแล้ว ระวังรถนะ
รอรอรอ
เฟิร์นชิมเลย กรอบมากเนาะ
กรอบกรอบ
เป็นไง พริกเผาใช่ไหมนะ
<laughs> อร่อย อืมหอม ขโมยกินได้ไหม
กินเลยครับกินเลย ของเฟิร์นไส้อะไรไข่
ไข่ใส่ไข่ด้วยลองกินตรงไส้ก่อน
มันห่อนมันห่อน
อร่อยอร่อย
โอเค
อันนี้ก็น่ากิน
กินของพี่ก็ได้
แป้งมันกรอบมาก
วันนี้ออกมาขายกี่โมงอะพี่
5 โมง
อ๋อ มาดูทำเลนะครับทำเลคนแบบเยอะ พลุกพล่านมากตลาดโต้รุ่ง ตรงข้ามนี่ก็เป็น โตเกียวนะครับ ก็ดู นี่ครับ เป็นรถ ขับมาจอดนะครับแล้วก็ ขายง่ายๆนะครับมันไม่มีอะไรเยอะแยะ เราจะทิ้งเบอร์โทรพี่เขาไว้แล้วก็ มาสอบถามกันนะว่า จะมาสอน กันยังไงพี่กี่วันเป็นอ่ะ
แป้งโกโก้
อ๋อวันเดียวก็เป็นแล้ว
วันเดียวก็เป็น วันเดียวนะครับ confirm ว่าเป็นเลยนะครับ
เพิ่งเคยเห็นนะแป้งโกโก้
ใช่ มัน
ปกติเห็นแต่ charcoal เนาะ
charcoal อันนี้เกี่ยวโกโก้ครับ
ใช่ โกโก้
โกโก้แล้วนี่เราใส่ผงโอวัลตินเข้าไป
โอ้โกโก้
ผงโกโก้นะครับใส่ผงโกโก้ ก็จะออกมาเป็นแบบนั้นแหละ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรพี่แกไว้นะครับ ยังไงก็ ติดต่อกันเองนะครับ วันเดียวเป็นเลย เป็นทางเรื่องหนึ่งกับคนที่ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ วันไหนไม่อยากขายก็นอนอยู่บ้าน <laughs> ถ้าวันไหนอยากขายก็ออกมาขาย กำไรวันหนึ่งมันเท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งเหรอ
ครับ
แล้วแต่เราขายได้เท่าไหร่อ่ะ
ครับ แต่ลงทุนไม่เยอะนะพี่
พันกว่าบาท ก็ไม่เยอะหรอกแรกๆก็ลงทุนแค่ครั้งแรกแค่นั้น
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงขอบคุณพี่มากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องเฟิร์นแดกละเอียดด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ